เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่องของ โฟ อาร์ม และสำหรับวันนี้นะผมเลิกงามยามดีแบบนี้เรามาอยู่กับ SIAM66 มาพร้อมมาแล้วเราเข้าสู่ในตัวเกมกันเลย วันนี้มากับ Epic Joker ครับผมนะ เริ่มปิดแรก40สวย3แถวซะด้วย ลูกเชอรี่มา3ตัวช่ำๆดอกนี้ว้าว ว้าวแววว้าวแวว ดอกนี้ก็ว่าวเหมือนกันลมไม่แรงว่าวได้ง่าย ทำไมเล่นไป เอาจริงเหรอเนี่ยไม่โดนสักทีเลยวะ เฮ้ยรอให้ดีแจ้งแต่ผลแรกสวยดอกนี้ได้16โอ้โหมันจะสวยตรงไหนล่ะ จะเปิดกระดมสักทีวะเฮ้ย แบบนี้มันเสียเนี่ยเข้าเนื้อแล้วเนี่ย เข้าเนื้อเข้าหนัง เข้าเนื้อเข้าหนังแบบนี้ไม่ดีโอ้โหทีท่าไม่ดีแล้วแบบนี้ เรือไม่จอดเพราะว่าท่าไม่ดีว้าย เป็นเรื่องแล้วแบบนี้สวยได้32ก็ยังไม่พอดีอยู่ดีวะ เด็กโดนแค่นี้จะมาเลยมาสวยดอกนี้ครับผม4แถว3แถวโอ้โหโดน3แถว แจ๋วเลยดอกนี้โบ๊ะก็ให้เอ้ยโจ๊กเกอร์3ตัว โดนอีกไหมโดนอีกที เพื่ออะไรครับเนี่ย ไม่มีประโยชน์ลังเลยนึกว่าเบาวีว่ะโอ้ ว้าวแบบไอโดน3 4 5ตัว เกือบไม่ได้ super mode โห super mode ไม่มีอะไรแตกต่างจากโหมดธรรมดาเลย หามาหลอกกันอย่างนี้ คนไทยหลอกกันหรือเปล่าโอ้ยเงียบขนาดนี้นึกว่าอยู่ในป่าชงป่าช้านะเนี่ย โดนสักทีแก้เหงาเหรอ มึงจะแก้เหงากูยังไง เอาดีๆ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 ไอ้ดีคนดูเขาดูอยู่นี่เขารอคนเนี่ยแบบช็อตดงช็อตเด็ดเนี่ยเขารอช็อตดงช็อตเด็ดสวยดอกนี้80ตัวถูกๆก็กล้าให้มา ตัวถูกๆมันก็กล้าให้มา ตัวหนักๆโดนๆดีดอกนี้โอ้โหโดนแค่3ตัวได้320ดู คิดดูกันแล้วกันขอดาวแบบเต็มจงเต็มจอ ขอดาวเต็ม ดับฝันจัดเลยดอกนี้วะ จวบดอกนี้96แต่ก็ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ มาดอกนี้โดนหรือไม่กลัวไม่วะอุ้ยสวย อุ้ย480ได้อยู่ได้เนี่ย ได้อยู่ได้นี่เอ้ยไหลต่อ สวย super mode หนึ่ง โอ้โห กินแห้วไปครับดอกนี้ไม่สมหวังกับเขาสักที ขอแบบหนักๆลองดูขอดาวแบบ9ตัวอะไรเงี้ยดาวแบบ9ตัวมีหรือเปล่า ไม่มีก็เงียบไปโอ้โหเงียบจริง เงียบจริงเงียบจังเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ เจ็บใจโอ้โหสวยดอกจ่ายโอ้ย160ได้อยู่ หมดสี่ เหลือ3โบะไหมโอ้ย สวย โจ๊กเกอร์ re-spin จ้าเขาให้ดอกนี้โอ้ big win 800ว้าวมาแล้วครับผมคุณผู้ชมดอกนี้ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วดอกนี้ขอโจ๊กเกอร์เต็มแถว โอ้ยไม่มา ไม่มา ไม่มา เหลืออีก2ที โอ้ยได้มา4ตัว5ตัว โบไหมไม่โบ โบไหมไม่บ้าโอ้โหอะไรครับเนี่ย ฮะ เอาแค่นี้ดีกว่าเนาะดีกว่าไม่มีอะไรเนาะอ่ะเราเจอใหม่คลิปหน้าครับผม